เอาสวัสดีก่อนเลยสวัสดีค่ะ
เอ้ยเป็นแล้ว เอฟ ซี เห็นไหมน่ารักไหมล่ะ วันนี้พ่อเลินลงทุนปอกอ้อย ปอกไปทำอะไรคะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะครับวันนี้ก็เช้านี้ก็ มานั่งปอกอ้อยให้ลูกสาวครับ โอ้ช้าง
ปอกอ้อยไปทำอะไรคะ
ช้างสามเดือนนะครับเราก็จะปอกอ้อยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะตอกปอกอ้อยลักษณะยังไงนะครับเพื่อจะให้ช้างเด็กนะครับสามเดือนนะครับกินได้นะครับ ก็กำลังเรียนรู้ในการกินอาหารนะครับ ยังกินไม่เก่งยังกินนมแม่อยู่นะช้างสามเดือน นะครับ อ่าอ้อยอ้อยกรอบๆนะครับ อย่างอายุเท่ากันกับพี่ดาวนะครับก็ ไม่ต้องปอกก็ได้กินได้ครับชิวๆนะครับแต่ว่าช้างเด็กนะครับเพิ่งกำลัง อ่า
กำลังฝึกเรียนรู้
กำลัง การเรียนรู้นะครับเพิ่งสามเดือนนะครับ กำลังกินได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ กล้องมา ไม่ต้องทำชิ้นโตนะครับ ทำชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อจะ ไปฝึกเขานะครับ เพราะว่าช้างเด็กนะครับฝึกง่ายนะครับต้องให้เวลาโตขึ้น ไม่ต้องเข้าโรงเรียนนะครับคือเขามีพื้นฐานเหมือนกับพี่ดาว เด็กมันจะฉลาดนะครับดูว่า แม่เสือสาวนะครับตาสองสีตาตาสวยนะครับ ว่าจะเก่งเหมือนพี่ดาวตอนเด็กๆไหมนะครับพี่ดาวตอนเด็กๆนะครับ ก็เรียนรู้เหมือนกันนี่แหละฝึกเหมือนกันแบบนี้แหละนะครับก็เราไม่ได้ฝึกทั้งวันเราแค่ทำคลิปนะครับว่าความสามารถของ ช้างสามเดือนนะครับ จะสวัสดีเป็นไหมนะครับการสวัสดีของช้างคือยกงวง ทำความเคารพนะครับแล้วก็ย่อตัว นะครับดูกันว่านะครับว่า เป็นวันแรกนะครับที่ผมทำคลิป <coughs> ฝึกน้องช้างให้สวัสดีจะ
แล้ว
น่ารักขนาดไหน
แล้วดูว่า แม่เสือสาวของเราจะทำได้ไหม
อ่ะรอดูนะครับใช่ครับนี่ครับ
ใช่ไหม
ว่าเขายังหัดการเรียนรู้ในการเคี้ยวอาหารนะครับ ต้อง
แต่พี่ดาวของเราเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กนะพี่ดาวจะฝึกเรียนรู้กินนี่กินเก่งมากเลยนะ ดูแม่เสือสาวจะชอบกินเหมือนพี่ดาวไหมเรามาลุ้นกันค่ะ
ครับเราก็มีอ้อยแล้วก็มีแตง แตงไว้ไปหลอกล่อเขาในการฝึกช้างนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ช้างจะชอบ กินแล้วก็ฝึกของท้องว่างแล้วก็ฝึกได้ง่าย
ท้องว่าง
เราอย่าให้กินเยอะนะครับค่อยๆให้
กินพอประมาณ
พอประมาณ นะครับช้างยังเด็กนะครับ นี่นะครับ
โอเค
การฝึกช้างเรียนรู้นะครับ ก็พ่อดาวก็จะฝึกแบบนี้นะครับ น้องช้างลูกช้างผมทุกเชือกอยู่ในบ้าน นะครับ เวลาเขาอยากนม นะครับเขาผมก็ไม่เอ่อ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องไปจ้างให้นะครับอันนี้ เอฟ ซี ต้องจ้างพ่อดาวนะ
เอ่อ เอฟ ซี ต้องจ้างพ่อดาวนะคะเพราะพ่อดาวเป็นครูฝึก ทั้งพี่เดือนทั้งน้องดาวและก็น้องจันเจ้านะคะ
แต่พี่เดือนแต่ก่อนก็วาดรูปวาดแสดงได้หมดพอดีเขาโตนะครับแล้วก็เริ่มอารมณ์ก็เริ่ม
อารมณ์แปรปรวนเรียกอารมณ์แปรปรวน
อ่า วัยรุ่นครับนี่นะครับลักษณะ เราก็มีแตงมีอ้อยแล้วก็ กล้วยกล้วยที่เราต้องอย่างนี้นะ
ปอกเปลือก
นี่เราบอกแบบนี้นะครับ ชิ้นนะครับ ชิ้น
โอ้อาหารโปรดจันเจ้าทั้งนั้นเลย
แต่พี่ดาวไม่ต้องฝึกหรอกมั้งพี่ดาวเขาเก่งแล้วนะเชื่อว่า
<laughs> พี่ดาวพี่ดาวสอนสอนพ่อเอง
เพราะว่าพี่ดาวเป็นไอดอลของน้องจันเจ้าทำอย่างนี้ครับ ไปให้น้องจันเจ้าได้กินกันเบื้องต้นกินแค่นี้ครับ กำลังเพิ่งหัดกินก็ นี่แหละ
เผลอๆไม่หมดด้วยซ้ำใช่ไหม
กลัวจะยานุ่มนะ น้องจันเจ้าจบปริญญา
ไป
คิดว่าทำได้นะมามาดูกัน
ไป
ตอนนี้ผมก็ นะครับย้ายนะครับน้องจันเจ้าออกไปข้างนอกเพราะว่าตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นนะครับว่า พื้นที่มัน
มันแฉะ
แฉะนะครับพื้นเพื่อให้ แห้ง
มันแห้งก่อนนะ
เดี๋ยวมามาดูกัน นะครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องผูกโซ่ล่ามโซ่ไว้นะเพราะว่าน้องจันเจ้าแข็งแรงมาก
วิ่งอย่างเดียวเลย
วิ่งอย่างเดียวก็วิ่งเล่นสิ่งของเผื่อหลุดไปหาช้างที่อ่ากำลังตกมันหรืออ่าอารมณ์แบบช้างที่หงุดหงิด
หรือไปเหยียบนู่นเหยียบนี่เป็นอันตราย
ใช่ครับหรือไปทำลายสิ่งของมันก็เกิดการเสียหายเอ้ยดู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 
เห็นของกินเห็นของกินต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
มา ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะมานี่ครับอ๋อ อุ้ยรีบรีบรีบใจเย็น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 ครับ นี่ ไปเด็ดไปเด็ดเอาอ้อยไม้เม็ดแป้งนะ นี่ครับมีการหลอกล่อเดี๋ยวเอาสิ่งให้กิน
ไหนคุณหลอกล่อยังไงคุณทำดูสิ
เฮ้ยเอาไปลง
พี่หลงพี่เหลาไม่เอา
เราเอาไอ้น้องตื่นหมดแล้ว มาเอาสวัสดีก่อนเลยสวัสดีครับ
เอ้ยเป็นแล้ว เอฟ ซี เห็นไหมน่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ
ไอ้ที่เราฝึกแบบนี้คือ เก่งๆนะครับไม่ว่าช้างหรือว่าสัตว์ต่างๆนั้นหมาแมวนะครับถ้าถ้าเขาทำได้ต้องมีของกินนะครับอันนี้แค่เมื่อคืนก็เห็นในไลฟ์สดเนาะนะครับใน
ช่องน้องปื้ม
ช่องของน้องปื้มผมก็ลองดูว่าเออวิวัฒนาการของน้อง อาจารย์เจ้าจะทำได้ไหม
นี่หนูมาเอานี่ลูกหนูมาเอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์มานี่เดี๋ยว เอฟซี
เออ
นะครับหรือว่าท่านผู้ชมเอาที่ติดตาม
อุ้ยบอกว่าเจ้ามาเอานี่ก็มาเด้
มานี่มานี่มาดูว่าตาน้องเขามีเอกลักษณ์พิเศษนะครับตามีสองสี
ฝั่งนี้จะเป็น
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนะ
นะฝั่งนี้ครับส่งนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ให้แม่ดูหน่อย
อ่ะครับ อ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นสีดำปึ๊ดปือเลยนะ
อืม เออ อ่ะมือกล้องมานี่ นะเมื่อกี้ได้กินแตงแล้วไอ้กินกินอ้อยดีกว่า
อ่ะกินอ้อย
อ่ะกินอ้อยสวัสดีครับ
จ้าสวยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยสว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 ยเออเก่ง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 เออพุ่นหนาเปิ้น
เออ ต่อไปจะย่อตัวเหมือนน้องดาวน้องดาวจะย่อตัวสวัสดีครับนะครับ
น้องน้องจันจ้าต้องสวัสดีค่ะ
เออน้องสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะเอาท่าไหนดีวะ เพราะว่าเขาเริ่มเริ่มเริ่มกินอาหารเป็นแล้วนะ
อุ้ยเก่งด้วยกินได้ด้วย
กินไปเรื่อยเคี้ยวกินน้ำ ก็ตอนนี้ก็น้องก็อุดมสมบูรณ์ดีมากนะครับแข็งแรงนะครับเพราะว่าน้ำนมแม่เขาดีมากเดี๋ยวเรามาดูไอ้ก่อนที่จะมาดูอีกครั้งว่าน้องจะเจ้าสสวัสดีได้ไหมเรามาดูว่าน้ำนมแม่ดีขนาดไหนนะครับดูข้างล่างนะครับ เต้านมนะครับใหญ่มากดู นะครับ เต้านมใหญ่นะครับ อ่ะอัญญามันอยู่ป่ะอย่าไปเล่นแม่
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอาจจะจ้ามานี่มายามได้นี่มันยามได้กินน่ะ อ่ะแตงแตงหวานหวานสวัสดีค่ะสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าชัดๆขอดูหน้ายิ้มแพ่ๆชัดๆโอ้
สวัสดีค่ะ เอ อเออ เออ
เก่งนะเนี่ยหนูเก่งนะเนี่ย
เก่งเก่งแค่สามเดือน
เก่งคนเก่งคนเก่ง
สามเดือนนะครับท่านผู้ชมถ้าอีกห้าเดือนนะครับวิวัฒนาการ
จะเก่งขนาดไหน
จะเก่งขนาดไหนก็รอติดตาม
เรามาลุ้น
นะครับถ้าว่าให้คานเหมือนพี่ดาวเนี่ย
คงจะยาก
ผม ผมยังยังยังไม่ confirm นะเพราะว่าน้องน้องดาวนี้เขาเขาเขา
เขามีพื้นฐานของเขาตั้งแต่เด็ก
พื้นฐานเขาคานเองเขาเล่นเองนะครับแค่เราเอาของกินไปหลอกล่อสวัสดีค่ะ
อดีค่ะก่อน
เดี๋ยวกินเคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ เออใจเย็น นี่แหละครับถ้าเราจะ รีบเร่งในการฝึกช้างให้ ไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเขาเขายัง ยังไม่รู้เราไม่ต้องบังคับเขาจะส่วนมากจะปล่อยเป็นธรรมชาติมากที่สุดเวลาเขาหิวเขาจะทำเองนะครับ
เดี๋ยวเร็วๆมาเอาอีกไหมเอากล้วยกล้วยสิรอบนี้จะกินกล้วยไหม
ครับกินกล้วยไหม
ยังไม่ได้กล้วยนะ
เจ้ากินกล้วยเร็ว
จ้าเบ้
สวัสดีค่ะเออ
ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเก่งหลายเก่งหลายลูกเก่งหลายเก่งหลายเจ้าบอกหนูไม่กินกล้วยหนูกินทุกวัน
เออ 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 เราต้องเลือกอาหารที่เขาชอบนะท่านผู้ชม นะครับฝึกช้าง
น้องเจนเจ้านี่จะชอบกล้วยไข่
กินกล้วยไข่อันนี้กินกล้วยนะ
ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเป็นกล้วยไข่อะชอบ
เดี๋ยวก็ซื้อให้ลูกกินประจำเรื่องแตงก็มี เอฟ ซี มาเยี่ยมเขาก็ให้มาเรื่อยแล้วก็ซื้อไปกินบ้าง นะครับแต่ว่ากินเยอะไม่ได้เพราะว่าอากาศช่วงนี้ร้อน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยจะขึ้นไปทำไมหนูจะขึ้นไปทำไมหนูจะขึ้นไปทำไม
เยอะพอแล้ว เขาจะโชว์เขาจะโชว์เหมือนพี่ดาว
โอ้ยเนาะ
เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ดีค่ะสวยๆงั้นไม่ได้กินเนี่ย
เอาไม่กัน เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ถ้าไม่ค่าพ่อเลินไม่ให้นะ
เอาเลยเลยอย่าดื้ออย่าดื้อโอ้นักเรียนทำไมดื้อจังเลย มามา เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออ เก่ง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 ลูก เก่งเก่งเก่ง
ไปแล้วไปแล้ว
กินคำหนึ่งสองคำเนอะไปเลย
มาอ้อยมารอบนี้อ้อยมากล้วยไม่ค่อยกล้วยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วิ่งหนีแต่เห็นกล้วย
นี่อ้อยอ้อยมัน มาเลยอ่ะ
ดูนะคะแม่แป้งก็ยืนกินอ้อยแบบชิวๆนะคะ พี่เดือนก็ยืนกินอ้อยแบบชิวๆนะคะบางกอไผ่อยู่
มาเลยอ่ะ มา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะสวยสวย สวัสดีค่ะดีที่ก่อนเร็ว
ถ้าไม่ค่าไม่ได้กินเนี่ย
ค่ะก่อน ค่ะก่อนแล้วค่ะก่อน
สวัสดีค่ะโอ้
ค่ะ เก่งเก่งลูกเก่ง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 
เก่งมากเลย
มีผมด้วยให้ทีนี้มีผมยาวๆอยู่ เดี๋ยวอีกไม่นานก็รอนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เนาะนะครับอีกไม่นานก็รอน้องจันเจ้ากับพี่ดาวคงได้ออกงานร่วมกันนะครับก็ให้ น้องจันเจ้านะครับแข็งแรงกว่านี้นะครับประมาณ หย่านมเนาะปีกว่าสองปีก็หย่านมแล้ว เอฟ ซี บอกว่าทำไมต้องหย่านมเร็วก็ดูการสภาพแวดล้อมของน้องเขาแข็งแรง
ไม่ถ้าเกิดว่าน้องแข็งแรงสมบูรณ์เราก็หย่านมได้นะคะถ้าเรารอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ถ้าเรารอให้ถึง
เอา
อ่าอายุเยอะมากๆเดี๋ยวน้องจะแข็งแรงกว่าเราอีกนะ
เอาเนี่ย มามาจะไปเล่นกับพ่อมาเล่นแบบนั้น้
โอ ไม่เล่นไม่เล่นค่ะไม่เล่น
เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะสวยๆเออค่ะสวย
สวัสดีค่ะ จ้าสวยเออจ้า
ๆยังไม่สวยเลย
จ้าสวยเอ
เออ
อ เก็บรองเท้าเป็นไหมนี่ เดี๋ยวฝึกเก็บรองเท้าก่อน
เอาค่ะก่อนเป็นไงให้เก่งก่อนใช่ไหม
เราต้องเก็บของก่อนลองลองตอนนี้เลยว่าจันเจ้าเก็บได้ไหม
เอาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ให้รองเท้ามันจะหยิบง่ายมันจับง่ายมันมีหูอยู่ ไม่เป็นไร ดูลองลองดูโชว์แล้วโชว์แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งเก่งเก่งเหมือนพี่ดาวเลย
ด้วยรุดปากแล้วพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุด เอาโชว์โชว์โชว์เออเอาเอาแตงเอาแตงรอบนี้ดีแตงนะนี่ เห็นไหมแตงไหมนี่เห็นไหมอ่ะ ตอนนี้เราเก็บก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดี สวัสดีค่ะ ผู้งวงยังไม่แข็งแรงเลย นะครับ นี่แหละครับคือ
แต่ว่าแข้งขานี่แข็งแรงมาก
ฝึกเบื้องต้นนะครับ
วิ่งเตะบอลทุกวัน
เรียนรู้ได้เก่งมากเร็วมาก แต่เรื่องเตะบอลถนัดมากแต่ว่าจับใส่ชุดเนี่ยโอ้โหมันจับปูใส่กระด้งนะ เก่งแล้วเก่งแล้ว มามามา อยากขึ้นโชว์โอ้ยขึ้นโชว์แบบพี่ดาว พี่ดาวค่ะดูดูค่ะหนูก็ทำได้ค่ะ ช้างสามเดือน เอฟ ซี เอ้ยนะครับอีกไม่กี่วันอีกอีกกี่วันนี่วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันที่สี่ก็สี่เดือนแล้ว
อันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกนะครับ ช้างสามเดือนกว่าอ่ะอ่ะมันจะเอาลูกอย่ามัวไปเล่นเอาเข้าเข้าเกียรเข้าโรงเรียนแล้ว เร็ว อันนี้นี่นี่แล้วก็เจอแล้วเวลา เอฟ ซี มาหนูก็จะได้ทำไง เวลา เอฟ ซีมา
เอฟ ซีให้กินหนูก็ค่ะเวลา เอฟ ซี ให้ตังค์ซื้อขนมอีหนูก็ค่ะ
สวัสดีค่ะพูดอ่ะเออค่ะ
สวยๆหนูก็ค่ะสวยๆนะคะ
เออ ค่ะดีดี ค่ะก่อน โอ้เชียดโอ้
โอ้เชียด
เราจะให้กินไม่ให้กินหนูก็เอาเนี่ย ค่ะเร็ว เอาเนี่ย ห่วงเล่นห่วงเล่นอยู่ อันนี้แล้วแล้วก็เจอแล้ว หลงออกเออเป็นไรพี่หลงแล้ว
พี่โลมาหาแม่แล้ว
นะเอาสวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเออโชว์โอ้โหหนูเจ๋งไงโอ้โห้
โอ ยเนาะ
สวยมากน้องพี่ดาวเลยเอาสวัสดีค่ะก่อนเร็วหลงออกอย่าไปกวนน้อง กวนน้องที่โรงเรียน สวัสดีค่ะก่อน เออเล่นแล้วเล่นแล้วเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอากล้องกล้องกล้องมาจับให้หน่อยเอาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ค่ะสวย เริ่มอิ่มแล้วเริ่มงอแงแล้วสวัสดีค่ะเร็ว ค่ะก่อนค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีดีอันนี้หลงออกวิ หลงไม่กวนน้องนี่ เอาก็เจ๋งเลยเลยนะอ่าอ่า เริ่มเริ่มงงแงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกชิ้นสองชิ้น ไม่ต้องไปโชว์ขึ้นเสาเลย นะนะ นะนะ นะ สวัสดีค่ะพูดยกขาด้วยโอ้โห สวัสดีค่ะคนเร็วสวัสดีค่ะดีดีดี สวัสดีค่ะโอ้น่ารักน่ารัก
ให้กินว่ะสวัสดีค่ะแล้ว
ฮะ สวัสดีค่ะเอ้ย โอ้หล่นหล่นหล่น
ถือเอาดีๆว่ะหนูอ่ะ
อ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในช่องดาวเคียงเดือนแล้วก็ช้างพายดาวมงคลนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมอันนี้ฝึกช้างนะครับช้างสามเดือนนะครับเผื่ออนาคตของน้องจันเจ้าเวลาหย่านมนะครับน้องจันเจ้าก็จะไม่ได้ อ่าหนักเกินไปในเวลาเข้าเรียนนะครับพ่อดาวก็จะฝึกเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นนะครับอ่าเดี๋ยวแล้วก่อนจะจบคลิปแล้วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว มา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
เร็วตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ลงออก เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสด
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ีค่ะ
ค่ะก่อน อันนี้ ลีลาแล้วลีลาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย